مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์พระเจ้าผู้ทรงกรุณาพระเจ้าผู้ทรงเมตตาปราณีเสมออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัลลอฮุมมะบิกะอัศบะฮ์นาวะบิกะอัมไซนาวะบิกะนะฮยาวะบิกะนะมูตุวะอิลัยกะนุชูรโอ้อัลลอฮ์ด้วยพระองค์เราขอเริ่มวันใหม่และด้วยพระองค์ท่านเราได้สู่เวลาเย็นและด้วยพระองค์ท่านเราจึงมีชีวิตอยู่และด้วยพระองค์ท่านเราจะตายและเราจะฟื้นคืนชีพไปสู่พระองค์ท่านนี่คือดูอาเมื่อถึงยามเช้านะครับก็จะต้องขอบคุณพระผู้อภิบาลที่ทรงให้เราได้มีชีวิตขึ้นมาอีกวันหนึ่งเพื่อที่จะเผชิญกับบททดสอบแล้วก็การออกไปแสวงหาริสกีตามสิ่งที่ผู้เป็นเจ้าได้ใช้พวกเราคนสองโลกที่ไม่ได้เพียงหวังแต่เพียงอยู่โลกนี้อนิจนิรันดร์เพราะว่าโลกหน้าคือโลกที่จีรังและยั่งยืนนี่คือรายการวิกฤตชีวิตคิดแบบอิสลามครับทุกเช้าวันศุกร์จะได้มาพบกับท่านผู้ชมเพื่อที่จะได้นำเสนอเรื่องราวของอิสลามเรื่องราวของการพัฒนาจิตใจโดยวิทยากรอาจารย์อาบิดินฮัสซันนะครับและผมคอลิดปู่ทองเชิญอาจารย์อาบิดินได้กรุณาทักทายท่านผู้ชมทางบ้านครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับแหมบรรยากาศยามเช้าๆนี่อากาศมันดีนะฮะ
อัลฮัมดุลิลละห์
แล้วก็มีอีกหลายคนที่ชีวิตเขาขาดทุนที่ไม่ได้ตื่นมาตอนเช้า
อืม
โดยเฉพาะเด็กๆสมัยนี้เนี่ยอาจารย์บิดินครับเขานอนตื่นสายหรือบางคนเนี่ยที่รู้สึกว่าชีวิตถูกทดสอบนะฮะทำอะไรก็ไม่ร่ำรวยสักทีนึงส่วนหนึ่งคือความขี้เกียจและปัจจัยของความขี้เกียจส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการนอนตื่นสาย
ครับ
เอออิสลามพูดถึงเรื่องนี้ไว้ไหมฮะอาจารย์บิดินครับ
คือคุณคลิดครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงอิสลามเนี่ยคือความพร้อมทุกอย่าง
ฮะ
ที่อัลลอฮ์ได้ให้มา
ครับ
เราเรามาดูว่าในอิสลามมีหลักห้าประการ
ครับ
และหลักห้าประการนี่ตั้งแต่ในบ้านจนกระทั่งถึงมัสยิด
ฮะ
ทีนี้ในคำสอนของอิสลามเนี่ยหลังอิชาแล้วเนี่ย
อืม
ให้นอน
หลังอิชาแล้วให้นอน
หลังอิชานอนแล้วถ้าไม่มีภาระอะไรที่จำเป็นให้นอน
เออฮะ
นอนเพื่อจะตื่นมาคุยกับอัลลอฮ์ในช่วงหลังเที่ยงคืนแล้ว
อืม
ทีนี้คนที่ตื่นหลังเที่ยงคืนแล้วเนี่ยคุณคอลิด มันเหมือนกับไฟเนี่ย เราเปิดตอนดึกเนี่ยถึงแม้จะเป็นนีออนเนี่ยเปิดปุ๊บนี่ติดปั๊บเลยเพราะไม่มีใครใช้
ฮะ ครับ อืม
ตอนดึก
ฮะ
เหมือนกับเราขึ้นมาคุยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมาปรับทุกข์มาปรับทุกข์กับพระเจ้า พอเราขึ้นมาละหมาดแล้วอ่านกุรอานแล้วก็นอนต่อ พอนอนต่อเนี่ย ตีสี่เนี่ย ลุกขึ้น
ครับ
คือลุกขึ้นมาตอบรับ ดุอาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัลลอฮุมมะบาริกมินอุมมะตีฟีบุกูริฮาโอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์จงให้ความจำเริญกับประชาชาติของฉันในยามเช้า คนเราเนี่ยคุณคลิตถ้าหากว่าดำเนินชีวิตในดุนยาในรูปแบบที่มีอิสลามควบคุมเนี่ย มันได้รับความสุขตั้งแต่ดุนยานี้เลย
ครับ
ถึงแม้ว่า เรือนร่างของเราเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยอยู่กับการประกอบอาชีพในดุนยาเพื่อให้เป็นอาคิเราะห์แต่ใจนี่มันมั่นคง
ครับ
ใจมันสงบนี่คือชีวิตของบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนั้น
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มันมีหลักห้าประการเราจะคุยกันคราวหน้า
ฮะ
นะครับที่ว่าชีวิตเรียบง่ายของท่านนบีแล้วก็บรรดาเหล่า ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จนกระทั่งคำสอนของรอซูลเนี่ย ได้ได้บอกไว้ ท่านเรียกอนัสว่าลูก
อืม
คำคำสอนคำนี้ ผมอ่านแล้วนี่มันซึ้งใจมาก
ครับ
คือรอซูลสอนสอนอนัสว่ายาบุนะยาโอลูกเอ๋ย ทุกครั้ง ที่ลูกนอนไปในยามค่ำคืนเนี่ย ถ้าหัวใจของลูกเนี่ยไม่ไม่มีการเครียดแค้นใครเลยในดุนยาให้ลูกทำให้ได้
อืม
คือคือในอิสลามเนี่ยมันมันสุดยอดตรงไหนคุณคอลิดท่านจะเกลียดใครก็ขอให้ทางของอัลลอฮ์
อืม
อย่าด้วยอารมณ์
อย่าใช้อารมณ์เกลียดคนอื่น
อย่าใช้อารมณ์คุณจะรักใครก็ช่างต้องด้วยในทางของอัลลอฮ์
ครับ
ไม่ใช่ทางของชัยฏอนไม่ใช่ทางของสิ่งโน้น
อืม
และไม่ใช่ด้วยทรัพย์ด้วย
ฮะ
ดังนั้นถึงบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าทำหน้าที่ที่อัลลอฮ์ได้ฝากกับเรามาทั้งหมดแม้กระทั่งเรือนร่างของเราเนี่ย
อืม
คุณทำแล้วเนี่ยคุณไม่ได้รับผลสำเร็จคุณก็สุขใจเพราะคุณทำหน้าที่
ครับ
คุณไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกดุนยานี้เป็นของคุณเอง
อืม
ถ้าคุณบอกว่าเป็นของคุณเอง ท่านเจ็บปวดแน่
อืม
ถ้าไม่ได้อย่างใจแต่ถ้าบอกว่าฉันทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้วก็มอบงานทุกอย่างให้กับอัลลอฮ์
ใช่ ครับ
นี่คือชีวิตของผู้ศรัทธาเพราะนั้นเวลาเราตื่นเนี่ย สุนัต ของการละหมาดซุบฮีสองรอกะอัต
ฮะ
นบีบอกไง คอยรุมมินัดดุนยาวามาฟีฮา
อืม
ดีกว่าดุนยาและสิ่งที่อยู่ในดุนยาทั้งโลกบางคนเขาตื่นแต่เช้าเนี่ยบางครั้งเรียกลูกตั้งแต่ตีสี่นะคุณคอลิด
ครับ
ทำไงล่ะครับเตรียมที่จะให้ลูกไปทำงานเตรียมข้าวเตรียมของที่จะไปขายที่ร้าน
อืม
จะไปตั้งร้านเพื่อจะให้ขายก่อนเขาอะไรก่อนเขาพี่น้องครับท่านลืมอะไรไปอย่าง
ฮะ อืม
ลืมอะไรลืมว่าผู้ให้ริซกีท่านน่ะคือใคร
อืมไปจัดเตรียมเรื่องดุนยาซะเรียบร้อยแต่ว่า
เรื่องดุนยา
ลืม นึกถึงผู้ที่
ผู้ที่ประทานริสกีให้กับเจ้า
ให้ชีวิตให้ริสกีนะต้องทำภารกิจนี้ก่อน
นั่นแหละ มันถึงคำว่าพอไม่มีไง
อืมฉะนั้นจะฉะนั้นจะเอ่อเริ่มวันใหม่หรือว่าสตาร์ทวันใหม่เนี่ยก็ต้องเริ่มด้วยกับ
อืมทำหน้าที่ให้กับอัลลอฮ์ให้จบก่อน
การเข้าเฝ้า เข้าเฝ้าพระเจ้าก่อน
ถึงแม้ว่าคุณจะไปหลังเขาสักสองสามชั่วโมง
อืมผมว่าไม่หลังหรอกนะถ้าถ้าตื่นตามระบบซุบฮีที่อัลเลาะห์วางไว้เนี่ยนะ
ไม่หลังนะถ้า ถูกต้อง อ่า
คุณไปก่อนแน่นอน
ที่สี่หลังจากที่ได้ละหมาดวิเตรแล้วสักหนึ่งรออัตอย่างน้อยใช่ไหม
ฮะ ฮะ
หรือว่าสามรออัต
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำการค้าในวันพรุ่งนี้แล้วก็ละหมาดสุนัตแล้วก็ละหมาดซุบฮ์ และท่านก็ออกไปทำการค้าเขาออกไปในสภาพที่ไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าแต่เขาได้กำไรเป็นหมื่นนะคุณกอลิบ
อืม ครับ อืม
แต่เราน่ะได้แค่ห้าพันแต่ปัญหาไม่ได้เกิดเลย
อ่า เออ
อัลลอฮ์เงินใช้อย่างมีประโยชน์ทุกอย่างทั้งดุนยาและอาคิเราะห์แต่เขาได้หมื่นหนึ่งเนี่ยเขาหมดไปกับบางครั้งเรื่องไร้สาระบางครั้งเรื่องของการกินบางครั้งของการเที่ยว
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นถึงบอกว่า อินชะกัรตุมลาอาซีดันนะกุม
อืม
ถ้าเจ้า ขอบคุณแน่นอนเราเพิ่มเลยแต่การเพิ่มของอัลลอฮ์นะบางครั้งได้กำไรแค่ร้อยสองร้อยบาท
อืม อืม
แต่ว่าโอ้โหทางด้านจิตใจนี่มันสุขที่สุดเลย
สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว
ครับ
นี่คือคนที่ตื่นเช้าแล้วก็แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม ครับอาจารย์บิดินได้พูดถึงเรื่องการจัดสรรเวลาได้น่าสนใจมากนะครับ เอ่อเป็นสิ่งที่ท่านนบีได้ปฏิบัติแล้วก็ผมเชื่อว่าคนในยุคนี้เนี่ยอาจจะละเลยกันท่านนบีสนับสนุนส่งเสริมให้นอนหลังจากอิชาแล้ว
นอนหัวข้างหลังอิสาแล้ว
นะ คือถ้านอนดึกเนี่ยนะฮะนั่นก็หมายความว่าเป็นปกติอยู่เองอะมนุษย์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า เอ่ออย่างน้อยเนี่ยควรจะนอนให้ได้ห้าชั่วโมงนะ
อ่า
เด็กเนี่ยก็ควรจะ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะฮะ
ใช่ถูกต้องไหวของเขาอืม
ใช่แต่ปรากฏว่าเราเลือกที่จะนอนดึกนะฮะหมดเวลาตอนค่ำคืนไปกับอะไรครับเดี๋ยวนี้หมดเวลาไปกับการดูสิ่งไร้สาระหมดเวลาไปกับการวัยรุ่นเขาก็จะแชทจะเล่นเกมอะไรทั้งหลายเนี่ยอันนี้ปัญหานี้ก็ทำให้เราตื่นสายละนะทีนี้ ถ้าวิถีของมุสลิมคือไงครับนอนแต่หัวค่ำหลังอิชาละหมาดเสร็จเรียบร้อยเข้านอนก่อนนอนที่ท่าน ที่อาจารย์บีนได้กรุณายกตัวอย่างท่านอับบาสใช่ไหมฮะ
ใช่อานัสอานัสที่นบีบอกกับลูกคืออานัส
อานัสนะฮะ บอกว่ายังไงนะ ก่อนนอนนี่ให้
อานัสเอ๋ย ทุกครั้งที่ลูกนอนไปเนี่ย
ทบทวน อืม
และในหัวใจของลูกเนี่ยไม่มีการเครียดแค้นใครเลย
อ๋อ
เครียดแค้นหน้าที่นี้คือในทางของอัลลอฮ์
ครับ
นะแล้วก็จะรักก็รักในทางถ้าลูกทำได้ลูกต้องทำทบทวนก่อนนอนแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งคุณคอลิด
อืม คือการทบทวนก่อนนอน อ่า ฮะ
คือถ้าเราทำทำการค้า
ฮะ
เราตั้งร้านขายของเนี่ย
อืม
เช้าลงทุนเท่าไหร่
อ่า
เราต้องรู้แล้วใช่ไหม
ฮะ
พอหลังจากเก็บร้านแล้วอะไรแล้วเราก็คิดแหละ
อืม
กำไรได้เท่าไหร่วันนี้เหมือนกัน
อืม
ตั้งแต่ซุบฮีวันนี้น่ะ ไปจนกระทั่งถึงซุบฮีวันพรุ่งนี้น่ะ ก่อนศีรษะเราจะถึงหมอนคืนนี้เนี่ยคิดว่านี่มีกำไรบ้างอะไรบ้างในเรื่องของอาคิเราะห์
เออไม่ใช่คิดแค่เรื่องดุนยานะ
อ๋อถ้าทำบัญชีอ่ะวันนี้ได้ไปติด
เออ ละหมาดห้าเวลาปรากฏว่าโอเคเงินเข้าเก๊ะเข้ากระเป๋านะอาจจะได้สักห้าพัน
เออ ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่าขาดละหมาดเวลาไปสอง
โอ้โห
นะเวลามีห้าอัลเลาะห์จะให้ละหมาดห้าไปละหมาดแค่สามอย่างเงี้ย
คุณคลิต
เอาดุนยาเป็นใหญ่
นบีบอกว่าใครก็ตาม
นะฮะ
ขาดละหมาดอัซัด วักตูเดียวเนี่ย
อืม
เหมือนกับท่านจากกับลูกจากกับทรัพย์จากทุกสิ่งทุกอย่าง
อัลลอฮฺอักบัร
อัซัดวักตูเดียวเพราะนั้นนบีถึงบอกไว้ไง
อืม
มันซอลลาบัรไดนิดาคอลันยันนะ
อืม
ใครที่ละหมาดสองวักตูที่เย็น เอาสวรรค์ไป
อืม อืม
ดูคำพูดของรอซูล
สองวะกตูที่เย็นหมายถึง
เออเพราะฉะนั้นคุณคลิตจะได้ยินผมตลอดเวลาว่าทำไมอ่านกุรอานต้องตึกตองทำไมอ่านหะดีษต้องวิเคราะห์
อืมอืม อ่า อ่า
ถ้านบีพูดอย่างนี้เราไม่ตึกตองจะได้อะไรบ้างเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงละหมาดสองวักตูแล้วก็ได้สวรรค์
อ่า
คนนะคุณคลิต ตื่นตีสี่
อ่า
มาละหมาดวิเตส
ครับ
แล้วก็ละหมาดซุบฮียามาอะ
คือตะฮัจญุดก่อนแล้วก็วิเตสอ่า
เออ แล้วก็อาซัดเนี่ยเป็นเวลาที่ยุ่งเป็นเวลาที่เพลินในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงอะไรก็ช่าง
อ่า
เพลินหมดเลยอาซัดเนี่ยแล้วซุโบฮ์นี่นอนอย่างสุขสบาย
ครับ อืม
ท่านยังฝืนตื่นขึ้นมาเพื่อทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้และเวลาที่เหลือนะเป็นไปได้ไหมจะไม่ละหมาด
อืมรอดแล้ว
นี่คือวิเคราะห์หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุลามะเขาวิเคราะห์มา
ฮะ
นบีรับประกันว่าได้สวรรค์ถ้าใครรักษาเวลาละหมาดสองวักตูได้ได้นบีบอกเอาสวรรค์ไป
อืมเพราะปกติแล้วเวลาอาซัดเนี่ยผู้คนก็จะนึกถึงเวลา
โอ้คุณคลิตเล่นกีฬาก็เพลินเที่ยวก็เพลินเดินห้างก็เพลิน
ใช่เล่นกีฬานะฮะ มันกำลังแบบสนุกสนานเลยอ่ะแต่ว่าต้องมาเข้าเฝ้าอัลเลาะห์แต่ถ้าผู้ศรัทธาเขามาอิดออดเลย
อัลลอฮุอักบัร อ่า โอ้ย
แต่ถ้าคนที่ไม่แคร์เนี่ยเขามองเรื่องนี้เรื่องเล็ก
อืม คือคนศรัทธาเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้คุณคลิต
นะ ฮะ
เขาจะยุ่งอยู่กับเรื่องของดุนยาแต่เพียงเรือนร่างภายนอก
ฮะ
แต่หัวใจกับหูเนี่ย เขาจะเงียบฟังตลอดเวลาว่าวันนี้น่ะ ถ้าซอฮาบะห์นะอัลลอฮ์จะบอกเรื่องสวรรค์กับใคร
อืม
นี่คือซอฮาบะห์
โอ้ถ้านบีพูดว่าสวรรค์จะได้กับคุณนะซอฮาบะห์เขารอคำนี้
โอ้โหเขาตามล่าเขาตามล่า แต่เรื่องดุนยานี่เขาเหน็ดเหนื่อย
อ่า
แต่คนน่ะถ้าเหนื่อยแต่ร่างอ่ะ
อืม
ร่างกายไม่เหนื่อยนะมันคนสุขไหม แต่คนส่วนใหญ่ทุกวันนี้มันเหนื่อยทั้งร่างมันเหนื่อยทั้งใจเพราะอะไร
โอ้โห ฮะ
เราไม่ได้แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่
มันถึงมีคำว่าหมดกำลังใจไง พอหมดกำลังใจแล้วมันก็ไม่อยากจะทำอะไรทุกอย่างแล้วนะฮะเอาย้อนไปนิดนึงนะฮะมุสลิมเราตื่นแต่เช้าอันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่รอซูลทำไว้เป็นแบบอย่างนะฮะเป็นซุนนะห์เราปฏิบัติก็จะได้ผลบุญเดี๋ยวนี้อัซุบีก็ประมาณตีสี่เศษ
ท้อหมดเลย อืม อืม ตีสี่เศษ
ท่านอาจจะตั้งเวลานาฬิกาปลุกก่อนตีสี่สักหน่อยตื่นขึ้นมาละหมาดทีละสองรอกอัตสองรอกอัตแล้วก็จบท้ายด้วยจำนวนละหมาดที่เป็นขี้
ครับ อืม
ไม่หนึ่งก็สามนะฮะแล้วก็พอละหมาดอัซุบีเอ่อละหมาด
ใช่
วิเตสเสร็จเรียบร้อยแล้วรอเสียงที่มัสยิดเขาจะประกาศเสียงอาซานนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง
ผู้ชายก็ควรที่จะไปละหมาดที่มัสยิด
ไปนะที่มัสยิดเป็นเป็นเป็นความสำคัญ
นี่คือระบบที่อิสลามวางไว้นะ
อืม
แล้วเสียงอาซานที่มันดังขึ้นตอนนี้เนี่ยดังขึ้นในยามเช้ามันปรากฏว่ามันไปปลุกคน คนศาสนิกอื่นก็ตื่นทำมาหากินแต่พวกเราบางคนยังนอนหลับสบายอ่า
ใช่ถูกต้อง คือคือเราทำอะไรเนี่ยทำให้พอดีพอดีอย่างผมเปิดหอกระจายข่าวเนี่ย
ฮะ อืม
ผมจะเปิดค่อยๆคุณกอลิศ
ครับ
เปิดค่อยๆคือให้คนที่นอนไม่ตื่นเนี่ยได้ตื่นและให้นอนพิจารณาด้วย
อืม
ว่าเราเนี่ยมามีชีวิตในดุนยากันเพื่ออะไร
ครับ
และสิ่งที่นบีได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้เนี่ย
ฮะ
คุณผลิตลองพิจารณา
ครับ
คนเนี่ยถ้าไม่ถูกกันเนี่ยแต่ไปละหมาดบัจจมาที่มัสยิดด้วยกันน่ะไม่เกินห้าวัน
โหเป็นแผนการที่แยบยลเป็นแผนการที่แยบยลมากเลย
ไม่เกินห้าวันคุณคอลิศ ทำไมนบีจึงให้ยืนเนี่ย
ฮะ ชิดกัน
ชิดกัน แถวตรงเปรี้ย
คนโกรธกันมายืนชิดกันเนี่ยนะเป้าหมายเดียวกันคือเข้าเฝ้าอัลลอฮ์
คนอัลลอฮฺอักบัร อืม
สุดยอดเนี่ย
เอาลองว่ามาแต่ละเรื่องที่ในอิสลามเนี่ย มันสุดสุดยอดทุกเรื่องเลย
อืม อ่า
ละหมาดยะมาอะห์
ครับ
ห้าเวลาวันศุกร์มารวมใหญ่กันทีหนึ่ง
อืม อืมมีที่ไหนเนี่ยศาสนาหรือความเชื่อใดที่เขา
พอมารวมอยู่ด้วยกันจนเป็นนิจศีล
เขามีวิธีการที่ที่ไม่ได้เอาสมองไปออกแบบเนี่ยนะอิสลามเนี่ยคือส่งมุฮัมมัดมาแล้วปรากฏว่ามันเป็นแผนการที่แยบยลมากในการรวม
ใช่ ใช่ อืม รวมประชาชาติ
ประชาชาติ อืม
ทีนี้พอ
แต่อย่าไปคิดเองในเรื่องศาสนา
อย่าอย่าไปคิดเองไม่ได้ คิดเองแล้วยุ่งคิดเองมันจะมันจะตีพันกับตัวเราเองหมดเลย
<laughs> ฮะ ใช่ใช่
พอ ละหมาดเสร็จแล้วเนี่ย
ฮะ
อุมัรเนี่ยเคยไปตะเพิดชายคนหนึ่งออกจากมัสยิด
อ้าวแล้วฮะ พุทธเวอร์ทำไม
อุมัรถามวันนี้มานั่งทำไมในมัสยิด
อ่า
ไม่ใช่เวลาละหมาด
อ๋อละหมาดคือละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อัลลอฮ์ อ่าอัลลอฮ์ไม่ได้ให้ฝนตกลงมาเป็นทองออกไปประกอบอาชีพ
อ๋อที่อุมัรไล่นี่คือว่าอย่าอย่า
อ่า ไปประกอบอาชีพไปทำมาหากิน
โอเคหน้าที่ของท่านกับอัลเลาะห์น่ะจบแล้วตอนนี้ซุบฮีเนี่ยตอนนี้ออกไปทำมาหากินได้แล้ว
จบแล้ว อ่า แล้วในในสุเราะห์จุมอะห์บอกอะไรไว้
ฮะ
ฟาอิซากุดียติศศอลาห์เมื่อเจ้าละหมาดเสร็จสิ้นแล้วฟันตะซิรูฟิลอัรฎเจ้าไปกันให้ทั่วแผ่นดิน
อื
ฟับตะกูมินฟัดลิไปและละลืมฉันหวังความโปรดปรานจากฉันด้วย
ม
เพราะนั้นในอิสลามมันครบทุกอย่างคุณคอลิดเพียงแต่ขาดนำมาซึ่งการปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมเท่านั้นเอง
การปฏิบัติ พี่น้องลองนึกดูนะมีความเชื่อความศรัทธาใดในโลกนี้ก็สอนถึงขนาดนี้
อืม อืม
นะว่าเสร็จกิจการเข้าเฝ้าเป็นเจ้าแล้วเนี่ย
อัลลอฮ์
และออกไปบนหน้าแผ่นดินไปทำเรื่องดุนยาไปหาริสกีมาเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว
อ่า อืม ใช่
ไม่ใช่ว่าพอเอ่อพอละหมาดเสร็จก็จะจะอยู่แต่จะเอาแต่โลกหน้าอย่างเดียว
<laughs>
ลูกที่บ้านสามีเอ่อภรรยาที่บ้านก็อดมื้อกินมื้ออย่างนี้ไม่ได้นะคนสองโลกเขาต้องอยู่แบบนี้
อัลลอฮ์ไม่ได้ อืม มันมีอุลามา อุลามาพูดไว้สวยมาก
ครับ
อัลลอฮ์ได้ให้ดุนยานี้ เพื่อให้เจ้าเพาะปลูกเพื่อจะหาเสบียงไปอาคิเราะห์
อื
คุณคลิดคิดยังไง
ม ก็เหมือนกับว่าให้
คุณคลิดมีสวน
ให้เมล็ดพันธุ์ไว้
อ่าคุณเมล็ดคุณคลิดมีนา
อ่า อ่า
ก็ไปทำนาทำสวนทำไร่พอ
ครับฮะเก็บเกี่ยว
ได้
ผลผลิต
ผลผลิตหลังจากหักกำไรแล้วก็เอาเด็กจะตีม
อืม
คนทำงานสัตว์นะ หญิงไม่คนชราก็เอาไปคือมุสลิมเนี่ยคือต้องทำดุนยาให้เป็นอาคิเราะห์ให้ได้
อืม
ทำอาคิเราะห์ให้เป็นอาคิเราะห์คือเราทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ใช่ไหม
ครับ
นี่คือตัวตรง
อืม
และทางอ้อมล่ะ
อืม
ท่านมีธุรกิจอะไรอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมคือมุสลิมเนี่ยเป็นได้ทุกอย่างเลยในดุนยานี่เป็นกษัตริย์ก็ได้เป็นแม่ทัพทหารก็ได้เป็นผู้สักพากษาก็ได้เป็นนายพลนายพันตำรวจได้หมดเลยแต่เป็นในรูปแบบที่มีอิสลามควบคุม
อืม อืม ใช่ โอ้โฮ แล้วสุดยอดเลยนะ
ใช่ไหม คืออย่าลืมว่าไอ้คำที่ว่า ใครก็ตามที่เดินเข้าหาอัลลอฮ์หนึ่งคืบอัลลอฮ์จะเข้ามาหาเขาหนึ่งศอก
อืม
ไอ้การที่ผมบอกว่าเป็นอะไรก็ได้ให้มีอิสลามควบคุมเนี่ยพอเป็นแล้วเนี่ยเรามาเราเอามาอิสลามมาเป็นกฎในการดำเนินนี้ถามว่าอัลลอฮ์ช่วยเราไหม
แน่นอน เพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ย เนี่ยเจตนาเราเพื่ออัลลอฮ์ทุกอย่าง
อัลลอฮ์ตรงนี้สำคัญมาก
ใช่ไหม
อืม
เป็นข้าราชการก็โกงกินเขาไม่ได้
ไม่ได้
นะ คนมายัดเงินใต้โต๊ะ นี่ถึงแม้ว่าคนจะไม่เห็นแต่นี่อัลลอฮ์รู้
ใช่ ก็
ใช่ไหม
ลักษณะของมุตตะกีนคืออะไร
ครับ
ในในในอัลิฟลามีมเลย
อืม
ซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮิวดัลลิลมุตตะกีน
ครับ
อัลลซีนะยุมินูนบิลฆอยจบเลย
อืม
มุตตะกีนคือผู้ที่อีมานต่อผู้ที่มองไม่เห็น
อืม ครับ
คุณคลิดออกไปเนี่ยเจอห้าพันไม่มีใครเห็นเลย
เออ นะ วางอยู่เนี่ย
ตายหมดข้างบนเห็น
<laughs> ข้างบนเห็น
เสร็จเลย
เออ
ต้องประกาศนี่ตังใครหายนี่อยู่ที่นี่ถ้า
อืม
ดุนยาเป็นอย่างนี้ทั้งโลกเนี่ยคุณคลิดเอ้ย
อืม
สุขสบายตั้งแต่ดุนยานี่เลย
ฮะ
แล้วก็ไปรับความสบายที่เป็นรูปธรรมในอาคิเราะห์ทั้งเรือนร่างแล้วก็จิตใจ
ใช่ อืม
แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่
แต่ว่าถ้าท่านเก็บเงินนั้นไว้แล้วก็ไปใช้เองในชีวิตเนี่ยมันทุกข์นะ
ทุกมันจะหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาเซาซีอยู่ตลอดเวลา
หยิบเงินนั้นจ่ายออกไปแล้ว โอ้โห เงินใครเขาก็ไม่รู้
อัลลอฮุอักบัร
นะ แล้วว่าเก็บกระเป๋าสตางค์ใครเขาได้แล้วเนี่ยนะ
อืม
ดึงเงินเขาออกมาใช้เนี่ยมันไม่สบายใจหรอก
อืม
แล้วก็ในวัน โอเค ในวันนี้อาจจะสบายว่าเงินในกระเป๋าตังค์ของเขาที่คุณหยิบมาแล้วไปใช้เนี่ยอาจจะมีคุณค่านะ
อืม
แต่แน่นอนฮะ วันแห่งการพิพากษาเนี่ย ความชั่วเท่าเมล็ดพันธุ์ผัก ก็จะได้เห็น แล้วก็ความชั่วอันใดที่ได้ทำเนี่ย ได้เห็นได้ปรากฏแน่นอน
เออในช่วงท้ายอ่ะมันมีคนมีเพื่อนเพื่อนถามเนี่ยคือคือไม่ใช่ว่าผมมาพูดแล้วก็มาตะกับบดมาแสดงตัวเองไม่ใช่
ฮะ ครับ อืม
คือผมเนี่ยอยู่บ้านคือผมคนกินง่ายนอนง่ายคุณคอลิก็รู้
ครับ ฮะ
นะเออบางผมก็ออกเออดูนา
อืมอืม
พอแปดโมงก็เกี่ยวหญ้า
ครับ
เพราะต้องให้เหงื่อเนี่ยมันออกอยู่ตลอดเวลาเพราะร่างกายมนุษย์อัลลอฮ์สร้างให้มาเหนื่อยในดุนยาไม่นำสร้างให้มาพัก
อ่า อ่า
ก็เลี้ยงแพะเอาขนขี้แพะ
ครับ อืม
เกี่ยวหญ้าเอาขายอาหารตามสั่งเพื่อนก็ถามโทษนะเฮ้ยกูเห็นมึงนี่มันยุ่งน่าดูเลยมึงเอาเวลาที่ไหนไปทำงานศาสนาวะ
อืม อืม
ผมบอกว่า เอ็งเอาอันนี้ไปปฏิบัติสิเขาถามว่าอะไรอ่ะ
อ่า
เราก็พูดกันแบบเพื่อนนะก็มึงกูอ่ะนะโทษที
อ่าอ่าอ่า
มึงแบ่งเวลาให้เจ้าของเวลาก่อนแล้วมึงจะไม่ยุ่งในดุนยา
อื มให้รู้ว่าใครใหญ่ซะก่อน
รู้ว่าใครใหญ่ก่อน
อ่า
เวลาที่เขาเอาเราเนี่ยเยอะไหม
อืม
ก่อนคุณจะไปประกอบอาชีพอัลลอฮ์ตักตักเบ็ดถึงสลามเนี่ยสิบนาทีนี่ยังคุชัวเลยนะคุณคอลิด
อ่าแล้วทำให้มันปราณีตนะ
โอ้ยคุณคอลิด
แล้วเวลาเราจะมีสมาธิในการทำงานดุนยา
อัลลอฮ์
อื่นๆอีกนะ
พอแบ่งเวลาให้เจ้าของเขาก่อนเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็เคลียร์ให้คนดีๆมาช่วยธุรกิจที่เราทำอ่ะ
เยี่ยมเลยอาจารย์ใช้คำนี้อัลลอฮ์เคลียร์ถูกถูกต้องเลย
เอออัลลอฮ์เคลียร์ให้ทุกอย่างเลย
เราจะรู้สึกว่าการงานของเราพอเริ่มเช้าขึ้นทำไมเช้าวันนี้งานงานการมันง่ายดายเหลือเกิน <laughs> นะทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวดูมีคนเอาเงินมาให้เรานะมีเงินมาซื้อสินค้าเราทุกครั้งเราก็ขอบคุณอัลลอฮ์
เออ อืม นั่นแหละ
อ๋อเพราะอัลลอฮ์เองเนี่ยที่เราได้ทำดีกับพระองค์พระองค์ก็เห็นให้เห็นแต่ในโลกนี้
อัลลอฮุอักบัร แบ่งแบ่งให้เจ้าของเวลาเขาก่อน
อืมอืม
และเราจะสบายใจ
นะฮะ
ใช่ไหม
ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดู
นี่ ลองดูลองดูเถอะ
นะฮะ
ว่ามันจริงแค่ไหน
วันนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆแต่ผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องเอาเก็บข้อมูลที่อาจารย์นบีนได้กรุณาให้ความคิดกับเราในบทบัญญัติที่มาจากอัลลอฮ์และแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรวมไปถึงซะลาฟุสซอและห์นะครับผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลุลลอฮ์อย่างเคร่งครัดเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นผู้ที่ไม่ขาดทุนมีประเด็นเรื่องที่อยากจะสรุปตอนท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับเรื่องของละหมาดซุนนะห์สองรอกอะตก่อนอัสซุบฮีนี่สำคัญมากอย่างที่อาจารย์อาบิดีนได้บอกนะฮะว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ได้บอกว่ามันสำคัญ
โอ้ ค็อยรุมมินัดดุนยาวะมาฟีฮา
มากกว่าดุน คือดุนยาโลกนี้ทั้งโลกเนี่ยนะไม่เท่ากับการตื่นขึ้นมาละหมาด
สุนัตสองรอกะอัต
หลังอาซานอัสซุบฮีแล้วละหมาดซุนนะห์อย่าทิ้งนะพี่น้องครับแม้แต่จะเดินทางก็ตาม
ใช่ถูกต้องนบีไม่ทิ้งสุนัตอันนี้
ละหมาดซุนนะห์ก่อน สองรอกอะตแล้วก็เสร็จแล้วก็ตามด้วยละหมาดอัสซุบฮีนะครับเอาละครับเช้าวันนี้เวลาของรายการวิกฤตชีวิตคิดแบบอิสลามอาจารย์อดีนฮัสซันและผมคอลิดปูทองคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้ทั้งวันของวันนี้ของท่านผู้ชมทำงานทำภารกิจอย่างมีความสุขแล้วก็สิ่งใดที่มันเข้ามาเป็นความดีกับชีวิตริสกีทั้งหลายปัจจัยทุกอย่างอย่าลืมอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยนะครับเพราะนั่นไม่ใช่ความสามารถของเราเรามีแค่หน้าที่ทำฮะแต่ผู้ที่ให้อยู่ข้างบนนะฮะขอบคุณอาจารย์บิดินครับญะซากุมุลลอฮ์คอยรอนพบกันใหม่วันศุกร์หน้าผมคลิดปูทองลาไปก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อืม
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.